ด็อกเตอร์ดิลกวงสัมพันธ์เป็นคนร่างสูงใบหน้าคมสัน แม้ว่าอายุจะเลยวัยกลางคนมาค่อนข้างจะพอสมควรแล้ว แต่ก็ยังดูแข็งแรง เขาอยู่ในชุดคล้ายเสื้อซาฟารีสีน้ำตาลอ่อน ขณะนั้นกำลังบรรยายสรุปให้แก่คณะร่วมสำรวจทั้งหมด อันประกอบไปด้วยหัวหน้าสถาพร อัคนี เจลกา และชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ ซึ่งจะร่วมเดินทางด้วยอีกสามคน ด้วยน้ำเสียงที่เรียบเย็น เขาใช้โปรเจคเตอร์ฉายรูปถ่ายซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญเพียงหนึ่งเดียว จะเห็นได้ว่ารูปถ่ายสำคัญใบนี้เป็นรูปภาพของแรดอย่างไม่ต้องสงสัย เขาชี้ให้ทุกคนดูรูปที่ค่อนข้างจะมืดจนเกือบจะมองไม่ออก ในมุมเสี้ยวหนึ่งของรูปถ่ายสัตว์ป่าตัวใหญ่สีเทาหม่น กำลังยื่นเบิ่งตามองมาด้วยความประหลาดใจ ภาพนั้นเห็นเพียงครึ่งตัวของสัตว์ยักษ์ อัคนีถึงกับขยับตัวเพื่อให้เห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาพอจะมองออกว่ามันคือแรดจริงๆ ด้วยลักษณะที่ไม่เหมือนสัตว์ใด รวมทั้งนอขนาดไม่ใหญ่นักเหนือจมูกซึ่งมองเห็นได้เด่นชัด นอซึ่งมีเพียงแค่อันเดียว จากภาพเราคงจะสามารถบอกได้ว่ามันคือแรดชวาตัวเต็มวัยที่สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่เคยเจอมาตัวหนึ่ง แรดชวามีชื่อเรียกหลายชื่อเช่นละมาดแรดสุนดา เป็นสัตว์ในอันดับสัตว์กีบคู่อยู่ในวงแรด ซึ่งแรดในโลกนี้มีอยู่ห้าชนิดด้วยกัน คือแรดอินเดียแรดขาวแรดดำ กระซู่และแรดชวาตัวนี้ ทุกชนิดล้วนอยู่ในสภาวะวิกฤต ใกล้สูญพันธุ์อย่างเป็นยิ่ง ศัตรูสำคัญที่สุดของแรดก็คือมนุษย์ ในบางประเทศมีความเชื่อว่าหนอนแรดและส่วนต่างๆของร่างกายสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารนี้เป็นยารักษาโรคเพิ่มสมรรถภาพได้ นอกจากนั้นค่าตัวของมันยังค่อนข้างสูง จนพอจะทำให้พรานบางคน ปรารถนาที่จะยิงมันเพื่อนำไปขาย ในอดีตเราพบแรดชนิดนี้อาศัยอยู่ทั่วไปในประเทศไทย แต่ในตอนนี้มันอยู่ในสถานะสูญพันธุ์จากประเทศไทยไปแล้ว ด็อกเตอร์ดิลกหยุดพูดแล้วสูดลมหายใจเล็กน้อย เพราะฉะนั้นรูปถ่ายใบนี้จึงมีค่ามหาศาล รวมถึงการสำรวจครั้งนี้ก็จะเป็นการทำงานวิจัยที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของผมครั้งหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบงัน ต่างคนต่างคิดกันไปคนละทาง แต่ทุกคนรู้ดีว่าการสำรวจครั้งนี้สำคัญกับประเทศไทยมากขนาดไหน ผมได้รับคำสั่งจากท่านรัฐมนตรีและท่านอธิบดีให้ทำการตรวจสอบและสำรวจเรื่องของแรดตัวนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะหาทางอนุรักษ์และหาวิธีการป้องกันมันจากมนุษย์ด้วยกัน ทุกคนคงพอจะเคยได้ยินว่าประเทศในแอฟริกาถึงกับต้องตัดนอแรดทิ้ง แล้วส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าแรดถึงสี่คนเพื่อป้องกันพรานล่าสัตว์ ผมไม่อยากให้ประเทศเราต้องทำขนาดนั้น เราจึงจำเป็นต้องเร่งสำรวจและหาทางป้องกันให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องการสำรวจครั้งนี้จึงเป็นความลับสุดยอด ผมเชื่อว่านอกจากเราและช่างภาพที่ถ่ายภาพนี้มาได้ รวมทั้งผู้บริหารของกรมบางคนที่รู้เรื่องนี้แล้ว และตัวนี้ยังคงเป็นความลับอยู่ เขาเว้นระยะ ผมจึงอยากให้มีการสำรวจอย่างรวดเร็วที่สุด ถ้าเป็นไปได้ผมอยากออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าเลยด้วยซ้ำอัคนียกมือขึ้นแล้วถามว่า ไม่ทราบว่าช่างภาพคนนั้นถ่ายภาพนี้ได้จากบริเวณไหนครับ จากคำบอกเล่าคาดว่าน่าจะเป็นบริเวณนี้ เขาเปลี่ยนภาพเป็นแผนที่ของอุทยานแล้วชี้ไปยังจุดจุดหนึ่งซึ่งอยู่เกือบค่อนไปทางชายแดนของประเทศ บริเวณที่เรียกว่าหุบผีไพร อัคนีขมวดคิ้ว ทำไมซื้อหวยไม่ถูกอย่างนี้บ้างวะ ป่าตอนนี้ยังคงรกทึบและมีการสำรวจค่อนข้างน้อย นอกจากนั้นยังอยู่ใกล้กับชายแดนด้วย ผมคาดว่าแรดตัวนี้คงจะอาศัยเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างชายแดน และครั้งนี้เป็นโชคดีของเราที่เจอมัน ผมจึงอยากจะรีบสำรวจให้ไวที่สุด เพราะไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ทางเรายินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มใจครับ หัวหน้าสถาพรเอ่ยขึ้นเป็นครั้งแรก ท่านอธิบดีกำชับผมมาแล้วว่าให้อำนวยความสะดวกอย่างถึงที่สุด ผมจะให้ผู้ช่วยอัคนีเป็นคนประสานและพาคณะสำรวจเข้าพื้นที่ นอกจากนั้นจะส่งชุดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเข้าร่วมการวิจัยในครั้งนี้ด้วยครับ อืม ขอบคุณครับหัวหน้าอัคนี แต่ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับที่สุด เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ในการเดินทางครั้งนี้ อาจจะยังไม่บอกแก่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวน จนกว่าจะถึงเวลาที่ผมเห็นว่าเหมาะสมครับ ได้ครับด็อกเตอร์ ทุกอย่างจะเป็นไปตามประสงค์ของด็อกเตอร์ครับ สถาพรรับคำ ส่วนอัคนีซึ่งนั่งอยู่ใกล้กับเจรกา กลับพูดกับตัวเองเบาๆลึกลับจริงนะ ใช่เพื่อความปลอดภัยยังไงล่ะ หญิงสาวพูดขึ้นทันทีที่ได้ยิน ผู้ช่วยหนุ่มหันมองหน้าเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะพูดอะไร ด็อกเตอร์ดิลกก็พูดต่อว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะขอแนะนำให้รู้จักกับคณะสำรวจ ซึ่งคนแรกในฐานะหัวหน้าการสำรวจครั้งนี้ก็คือตัวของผมเอง ดิลกวงสัมพันธ์ คนต่อไปคือวิโรจน์ ชายฉกรรจ์รูปร่างปราดเปรียวลุกขึ้นไหว้ทุกคน เขาเป็นนักวิจัยสัตว์ป่า ด็อกเตอร์ดิลกผายมือไปยังคนต่อไป ชาญชัย ชายหนุ่มใบหน้ายิ้มแย้มตลอดเวลาลุกขึ้นยืนสวัสดีทุกคน หัวหน้าคณะสำรวจจึงพูดต่อ กฤษดา ชายฉกรรจ์ใบหน้าเคร่งขรึมคนสุดท้ายจึงยืนขึ้นแล้วผงกหัวให้กับทุกคน สุดท้ายด็อกเตอร์ดิลกจึงหันมาพยักหน้ากับหญิงสาว และคนสุดท้ายหวังว่าพวกคุณคงจะรู้จักกันแล้ว เจรกา ถือเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้มีการสำรวจในครั้งนี้เกิดขึ้น หล่อนลุกขึ้นยืนทักทายด้วยน้ำเสียงสดใส สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะหัวหน้า และก็ผู้ช่วยอัคนี หล่อนเน้นเสียงที่ชื่อของเขาแล้วส่งรอยยิ้มยียวนมาให้ อัคนีแยกเขี้ยวแต่ยังคงไม่ตอบโต้ อย่าให้ถึงตาฉันบ้างก็แล้วกัน หลังจากที่หล่อนนั่งลงการประชุมจึงเริ่มดำเนินต่อไป ทั้งหมดถกเถียงถึงเรื่องการเตรียมการอุปกรณ์ต่างๆที่จะพกไปด้วย รวมทั้งระยะเวลาในการสำรวจทั้งหมด จนเกือบสองทุ่มจึงเสร็จสิ้น หลังการประชุมหัวหน้าสถาพร จึงจัดเลี้ยงต้อนรับคณะสำรวจทุกคน ซึ่งกว่าจะเลิกก็เกือบจะห้าทุ่ม ขอบคุณในการต้อนรับนะครับหัวหน้า หวังว่าเราจะเดินทางได้ภายในสองวันนะครับ ด็อกเตอร์ดิลกพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ เขาไม่มีทีท่ามึนเมาแม้แต่น้อย ทั้งที่ดื่มเหล้าเข้าไปมากพอสมควร กลับเป็นหัวหน้าสถาพรเสียอีกที่เกือบจะทรงตัวไม่อยู่ แต่ก็ยังพยายามยืนให้ได้ โดยมีอัคนีประคองอยู่ด้านหลัง ไม่ต้องห่วงหรอกครับด็อกเตอร์ผมจะนัดคุยกับเจ้าหน้าที่พรุ่งนี้ พอมะรืนก็คงเดินทางได้ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับหัวหน้า ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก็แล้วกันนะครับ ครับครับด็อกเตอร์ อัคนีประคองส่งหัวหน้าของเขาจนถึงห้องนอน ก่อนจะเดินกลับบ้านพักของตัวเอง ตลอดทางเขายังคงคิดถึงการสำรวจสำคัญในป่าอันตราย ซึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกสองวันข้างหน้านี้ วันต่อมาหัวหน้าสถาพรและอัคนีต่างใช้เวลาตลอดช่วงเช้าในการหารือและคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่จะร่วมการสำรวจครั้งประวัติศาสตร์นี้ ทั้งคู่ต่างถกและพิจารณาด้วยเหตุผล ความรอบคอบและความระมัดระวังอย่างถึงที่สุด ในที่สุดพวกเขาก็คัดเลือกคนร่วมเดินทางได้ทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน คนแรกคือพี่ประสิทธิ์ คนที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความอาถรรพ์ของสถานที่ที่จะมุ่งหน้าไปให้แก่ผู้ช่วยหนุ่มฟังในคืนก่อน อัคนีเป็นคนเลือกพี่ประสิทธิ์มาด้วยตนเอง เพราะเห็นว่าหน่วยก้านและความสามารถเชิงวิชาการอยู่ในระดับดีพอสมควร คนที่สองก็ยังคงเป็นการคัดเลือกของอัคนี เขาเลือกพี่สิริ เจ้าหน้าที่ร่างเล็กประจำฝ่ายวิชาการ พี่สิริเคยอยู่ในคณะสำรวจหลากหลายคณะ จึงทำให้มีความสามารถในงานสำรวจเป็นอันดับต้นๆของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ หัวหน้าสถาพรส่งลูกน้องคนสนิทที่เขาไว้ใจได้อีกคนให้มาทำหน้าที่หัวหน้าชุดลาดตระเวนในครั้งนี้ คือสุภเลิก เจ้าหน้าที่ร่างสูงใหญ่ แต่คล่องแคล่วปราดเปรียว อีกทั้งยังเป็นคนที่รู้สภาพภูมิประเทศของอุทยานมากที่สุดคนหนึ่ง รวมไปถึงยังเคยเดินลาดตระเวนผ่านเส้นทางมรณะนั้นด้วย คนต่อมาคือเจ้าหน้าที่คนนำทางช่างถ่ายภาพสัตว์ป่าครั้งก่อน อย่างพี่วิเวก ชายร่างท้วม คุยสนุก เขาคือคนสำคัญในการตามรอยช่างภาพ ซึ่งก็คือเพื่อนชายของเจลกา หลังจากหายตัวไปถึงสามวัน หัวหน้าสถาพรมองทั้งสี่รายชื่อเบื้องหน้า แล้วจึงเงยหน้าถามลูกน้องคู่ใจ ไงอัคนี อีกสามคนล่ะ นายจะเอาใครไป อัคนีทำท่าคิดหนัก เขาลูบคางช้าๆ ใจผมอยากได้ลุงทัศน์ครับ เพราะแกทำงานมานาน อีกอย่างแกก็เก่งเรื่องงานวิจัย ลุงทัศน์เดินไกลขนาดนั้นไม่ไหวหรอก หัวหน้าขัดมา เขาพยักหน้ารับ ผมรู้ครับ หัวหน้า งั้นสามคนสุดท้าย ผมปล่อยให้หัวหน้าตัดสินใจเลยครับ อืม สถาพรคลางอยู่ในลำคอ เงียบเสียงอยู่นาน จนชายหนุ่มกระสับกระส่าย อีกสามคนฉันว่าจะเอาพวกชุดเฉพาะกิจไป เผื่อว่านายไปเจอพวกพราน หัวหน้าคิดว่าจะมีคนรู้ข่าวนี้แล้วหรือครับ ไม่รู้สิแค่สังหรณ์ใจนะ หัวหน้าหยุดไปครู่แล้วพูดต่อ กันเหนียวนาอัคนีกันไว้ดีกว่าแก้ ครับหัวหน้า งั้นอีกสามคนก็เป็นประพันธ์ธานีแล้วก็ฉลองละกันนะ งั้นทั้งหมดก็จะเป็นพี่ประสิทธิ์พี่สิริพี่วิเวกพี่ประพันธ์พี่ธานีพี่ฉลอง แล้วก็พี่สุภเลิกเป็นหัวหน้าชุดนะครับ อัคนีทวนคำช้าๆสถาพรเอนหลังพิงพนักทำท่าครุ่นคิด ใช่ ส่วนนายก็เป็นคนคอยควบคุมชุดลาดตระเวนและคอยประสานงานช่วยเหลือชุดสำรวจอีกแรงหนึ่งก็แล้วกันนะ ครับหัวหน้าหัวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อืมงานนี้หนักหน่อยนะอัคนี ถือว่าช่วยฉันก็แล้วกัน อัคนียิ้มกว้างอวดฟันขาว ครับหัวหน้า หลังเสร็จภารกิจผมจะทำรายงานสรุปทั้งหมดส่งให้หัวหน้าอ่านนะครับ อืมขอบใจมากเลยนะอัคนี สถาพรเงยหน้ามองนาฬิกาบนผนัง เที่ยงกว่าแล้วนายไปกินข้าวแล้วสะสางงานที่ค้างไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเถอะ จะได้เตรียมตัวพรุ่งนี้ออกเดินทางแล้ว ส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ครับหัวหน้า ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สถาพรพยักหน้าแล้วมองตามหลังร่างสูงใหญ่ที่ก้าวออกจากห้องไป เขารู้สึกเสียววูบขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ แล้วยังเห็นอีกด้วยว่า ใบหน้าของลูกน้องหนุ่ม มีแววหม่นหมองพิกล อัคนียังไม่ทันถึงร้านอาหารสวัสดิการ ก็มองเห็นเจรกาเดินสวนออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หล่อนมาคนเดียว ทีมงานของหล่อนหายไปไหนเขาเองก็ไม่รู้ อาจจะยังเมาค้างจากเมื่อคืนหรือกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์อยู่ก็ได้ อัคนีไม่ได้ยิ้มตอบเขามองหล่อนด้วยสายตาเฉยเมย มากินข้าวหรือคะผู้ช่วย เปล่าผมมากินก๋วยเตี๋ยว รอยยิ้มหุบหายใบหน้าเรียบตึงขึ้นมาทันที ฉันละสงสัยจริงๆว่าทำไมนายถึงชอบหาเรื่องกันนัก ก็เปล่าอีกนั่นแหละครับ ผมก็แค่บอกคุณตามความสัตย์จริงว่าผมมากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้จะกินข้าวสักหน่อย แต่ถ้าเจอคุณก่อนหน้านี้สักชั่วโมง ผมอาจจะบอกว่ามากินข้าวผัดกระเพราก็ได้ เชิญคุณกินตามสบายเถอะ อยากจะกินอะไรมันก็เรื่องของคุณ คุณกับฉันเห็นจะไม่มีวันญาติดีกันได้หรอก ก็ไม่แน่นะคุณกระต่าย เขายักคิ้วให้หล่อนเล็กน้อย ป่าดิบดงทึบน่ะมันมีอาถรรพ์ประหลาด มันอาจจะเปลี่ยนให้คนที่รักกันกลายเป็นเกลียดขี้หน้ากัน หรือมันอาจจะทำให้คนที่เกลียดขี้หน้ากันกลับมารักกันก็ได้นะครับ หล่อนยิ้มเยาะ ไอ้เรื่องแบบนั้นมันมีแค่ในหนังสืออ่านเล่นเท่านั้นเลยยะ หล่อนว่าเท่านั้นแล้วก็เดินลงส้นเท้าจากไป ชายหนุ่มมองตามหัวเราะในลำคออย่างสนุกสนาน เขาโคลงหัวแล้วเดินเข้าไปสั่งอาหารเพื่อบรรเทาเสียงโครกครากในกระเพาะ เขาเจอหนึ่งในชุดลาดตระเวนคือพี่ประสิทธิ์กำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว ผู้ช่วยหนุ่มถือโอกาสนั่งลงแล้วสั่งอาหาร ซึ่งความจริงแล้วเขาตั้งใจจะมากินข้าวกระเพราทะเล ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอย่างที่บอกกับหญิงสาวไป พอสั่งเสร็จก็อดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คนเดียวไม่ได้ จนพิทักษ์ป่าวัยกลางคนทักขึ้น ยิ้มอะไรคนเดียวนะผู้ช่วย ยิ้มอย่างกับคนมีความรัก ไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่ อัคนีปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ผมกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นะ ว่าแต่พี่เถอะทำไมถึงมากินข้าวช้านัก ผมเพิ่งปรับแปลงเพาะกล้าไม้เสร็จ กว่าจะเสร็จเล่นเอาเหงื่อท่วมตัวเลย แล้วพี่ประสิทธิ์ก็ยิ้มกรุ้มกลิ่ม ว่าแต่ผู้หญิงสวยๆคนเมื่อกี้ใครกันแฟนผู้ช่วยเหรอ คราวนี้อัคนีปฏิเสธอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าเดิม ชายหนุ่มโบกมือเป็นพลวัน ไมไม่ใช่นะพี่ประสิทธิ์ นั่นเป็นนักวิจัยที่จะมาทำวิจัยที่อุทยานนะครับ วิจัยวิจัยเรื่องอะไรกันผู้ช่วย ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะตอบเสียงโทรศัพท์มือถือของพี่ประสิทธิ์ก็ดังขึ้น เขากดรับแล้วนั่งเงียบก่อนจะตอบว่า ได้ได้เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ หลังวางสายประสิทธิ์จึงจัดการข้าวที่เหลืออย่างรวดเร็ว มีอะไรหรือครับพี่ประสิทธิ์ หัวหน้าเรียกพบนะครับ ผมไปก่อนนะผู้ช่วย ครับพี่ประสิทธิ์ ก่อนไปเขาหันมาบอกอัคนียิ้มยิ้มว่า เย็นนี้เหมือนเดิมนะผู้ช่วย ฉลองวัวของลุงทัดออกลูก ได้เลยพี่ประสิทธิ์แล้วเจอกันนะครับ อัคนีพยักหน้ารับ หลังจากประสิทธิ์จากไปแล้วเขาจึงเพิ่งคิดได้ว่า ลุงทัดมีแต่วัวตัวผู้ แล้วมันจะออกลูกได้ยังไง งานเลี้ยงฉลองวัวออกลูกของลุงทัศน์มีอันต้องเลื่อนเวลาออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากว่ามีการประชุมอย่างเคร่งเครียด ของคณะสำรวจตอนช่วงเย็น ต่อจนถึงเวลาหัวค่ำ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าผู้ร่วมสำรวจทุกคน ถูกปกปิดข้อมูลความจริง ถึงเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้ พวกเขาถูกบอกแต่เพียงว่าให้นำทางไปยังบริเวณอันเป็นที่ตั้งของหุบผีไพร แค่ได้ยินชื่อหลายคนก็มีสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก เจลกาซึ่งเป็นหญิงสาวคนเดียวในคณะลอบสังเกตสีหน้าของทุกคน แล้วหล่อนก็ต้องฉงนเมื่อเห็นแววตาความหวาดหวั่น ฉายอยู่ในดวงตาของเหล่าชายฉกรรจ์ พอเหลือบมองมายังผู้ช่วยอัคนี ชายหนุ่มเองก็มีสีหน้าที่เคร่งขรึม แต่พอสายตาทั้งสองสบกัน อัคนีก็ส่งยิ้มทะเลน จนหล่อนต้องเบือนหน้าหนี ด็อกเตอร์ดิลกใช้เวลาประชุมเกือบสองชั่วโมง และแจ้งให้ผู้ร่วมคณะสำรวจทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอ และมาพร้อมกันในตอนเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ อุปกรณ์และเสบียงอาหารของคณะสำรวจ ถูกแจกจ่ายกันออกไปให้แต่ละคนสำหรับยัดใส่กระเป๋าของตัวเอง หลังจากออกจากห้องประชุม หญิงสาวก็เดินก้าวยาวจนทันร่างสูงใหญ่ของอัคนี หล่อนเหนี่ยวหัวไหล่ของเขาเอาไว้ ชายหนุ่มหันมามองอย่างไม่เข้าใจ ว่ายังไงล่ะครับคุณกระต่าย จะมาหาเรื่องอะไรผมอีกล่ะ ฉันมีคำถามอยากจะถามนายสักหน่อยนะ เขาแกล้งทำเป็นยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูแล้วจึงพูดขึ้นมาว่า จะถามอะไรก็รีบถามนะครับผมจะได้รีบไปนอน เวลาของผมมีค่านะครับ เจลกามองหน้าทะเลนของชายหนุ่มด้วยสายตาที่เยือกเย็น ฉันอยากรู้เกี่ยวกับหุบผีไพร ทำไมพอพูดชื่อสถานที่แห่งนั้นแล้วทุกคนจึงทำท่าเหมือนไม่อยากไป เอผมเองก็ไม่อาจจะทราบความคิดของคนอื่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณอยากรู้คงต้องไปลองถามพวกเขาดูเอง ชายหนุ่มตอบเสียงเรียบ ใบหน้าปกติธรรมดาอย่างที่สุดในสายตาค้นหาของหล่อน แต่แค่ฟังชื่อของมันก็น่ากลัวแล้วไม่ใช่หรือยังไงครับ หุบผีไพร อย่างที่บอกถ้าคุณกลัวผีก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ ฉันไม่กลัวและไม่เคยเชื่อว่าผีมีอยู่จริงในโลกนี้ หล่อนพูดแค่นั้นก็เดินจากไป ทิ้งให้อัคนีมองตามด้วยสายตาที่ดูจะเคร่งขรึมลงเล็กน้อย เกือบสามทุ่ม ผู้ช่วยหนุ่มจึงหิ้วเหล้าขาวสองขวด เดินตรงมายังสถานที่อันคุ้นเคย กลุ่มชายฉกรรจ์กำลังนั่งล้อมวงรอบกองไฟกองเล็ก กลิ่นเนื้อย่างหอมลอยลมจนท้องของเขาส่งเสียงอุทธร ลุงทัดผมหงอกขาวเป็นคนแรกที่มองเห็นเขา ชายสูงวัยยกมือขึ้นโบก ไงผู้ช่วยมาซะดึกเลยนะ นึกว่าจะไม่มาซะอีก ยังไงก็ต้องมาครับงานฉลองวัวของลุงทัดออกลูกทั้งที ผมมีนี่มาเป็นของขวัญให้ด้วยนะครับ เขาชูเหล้าสองขวด ของขวัญของคนหรือว่าวัว ของคนสิครับลุงทัด เขาตอบพลางนั่งลงข้างพี่เตี้ย สมาชิกวงเล่าของกองไฟยังคงอยู่กันครบ ทั้งหมดคุยกันยังออกรถ มีเพียงพี่ประสิทธิ์กับพี่สิริเท่านั้นที่ดูออกจะเงียบขรึมผิดปกติ เป็นอะไรไปพี่วันนี้เงียบเชียว ช่วงหนึ่งของการสนทนาอัคนีจึงเอ่ยถามขึ้น พี่สิริส่ายหน้าเล็กน้อย ไม่มีอะไรหรอกครับผู้ช่วย ผมขอตัวก่อนนะครับยังไม่ได้จัดการกับกระเป๋าเลย พูดจบก็ลุกขึ้นยืน บอกลาทุกคนแล้วเดินจากไป ชายหนุ่มมองตามอย่างไม่เข้าใจนัก พี่สิริเป็นอะไรไปอ่ะพี่ เขาถามคนอื่นแต่ทุกคนเพียงยิ้ม จนที่สุดพี่ประสิทธิ์จึงพูดขึ้นมาเบาๆสิริไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะผู้ช่วย ทำไมล่ะพี่ประสิทธิ์ เขาตอบพลางลินเหล้าขาวส่งให้ ประสิทธิ์ขอบคุณ กระดกหมดนี่ครั้งเดียวแล้วจึงถอนหายใจ มันกำลังกลัว สิริกลัวการเดินทางไปยังหุบผีไพร พิทักษ์ป่าวัยกลางคนโพล่งขึ้นมา จนทำให้การสนทนาทั้งหมดชะงักงัน อัคนีขมวดคิ้ว กลัวกลัวตำนานของเจ้าป่าเจ้าเขานั่นหรือครับพี่ประสิทธิ์ ชายสูงวัยพยักหน้า ก่อนจะหลบสายตามองแสงของพระเพลิง ครับผู้ช่วย สิริเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยเจอกับอาถรรพ์ของหุบผีไพรมาแล้ว อาถรรพ์ อาถรรพ์แบบไหนกันคะ เสียงสดใสดังขึ้นจากด้านหลัง อัคนีถอนหายใจ ไม่ต้องมองดูเขาก็รู้ว่าตัวยุ่งยากมาเยือนถึงถิ่น เจรกาเดินมาทรุดตัวนั่งลงข้างกายเขา ขอนั่งฟังด้วยคนนะคะ หล่อนแนะนำตัวเองอย่างรวดเร็ว ทุกคนในที่นั้นต่างยิ้มให้กับหญิงสาว เพราะเสน่ห์ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในตัวของหล่อนเอง ประสิทธิ์รวบรวมสมาธิของตัวเองด้วยเหล้าขาวก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องของสิริ สิริเป็นเจ้าหน้าที่สำรวจทางวิชาการ ทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะตามเข้าไปกับชุดลาดตระเวนด้วยตลอด ครั้งนั้นมีคำสั่งจากหัวหน้าอุทยานคนก่อน ว่าให้ไปเดินลาดตระเวนภายในหุบผีไพร เขาจึงขอตัวตามไปด้วยเพราะว่าตั้งแต่ทำงานสิริเองยังไม่เคยได้ไปสำรวจป่าลี้ลับแห่งนั้นเลย ชุดลาดตระเวนทั้งเจ็ดคนกับสิริและลูกสาวอีกสองคนเดินเท้าเข้าไปยังป่าหลงสำรวจนั้น ลูกสาวพี่สิริมีลูกด้วยเหรอพี่ประสิทธิ์ทำไมผมไม่เคยเห็นเลย อัคนีถามขึ้นประสิทธิ์มองหน้าของเขาก่อนตอบ เพราะว่าลูกสาวของสิริตายไปในการสำรวจครั้งนั้นน่ะสิผู้ช่วย มีคนตายมากมายในการสำรวจครั้งที่ได้ชื่อว่าโหดร้ายที่สุด ตั้งแต่ก่อตั้งอุทยานมาเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตามรับฟังในตอนต่อไปนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผม แดนดง สนธยา ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ